สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระสมเด็จสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับวันนี้ผม ปู่บางอ้อครับเอา พระเครื่องที่ เป็นที่โจทย์ขานและล่ำลือกันมานะผม ก็น่าแปลกใจนะตอนแรกคือผมคิดว่า หลังจากที่ได้แบบเผยแพร่ความรู้วิธีการดูหรือว่าจุดสังเกตหรือแม้แต่เรื่องราวต่างๆของสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังไปนะครับ ผมคิดว่า พิมพ์อกล่องของหลวงปู่นาควัดระฆังจะมาเป็นแบบมีคนนิยมดูเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ว่า กลายเป็นว่าในบรรดาการ อ่าเรียกอะไรครับ ให้ความรู้สอนดู พระเครื่องของหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยกลายเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดอ่ะคนดูเยอะที่สุดกลับไม่ใช่พิมพ์อกล่องนะครับกลับเป็นพิมพ์ นี้แหละครับคือพิมพ์อ่าถ้าเราพูดตรงก็คือพิมพ์เรียกกันติดปากก็คือพิมพ์ฉัตรมงคลนะครับสมเด็จฉัตรมงคลนะครับเก้าชั้นบ้างพิมพ์เก้าชั้นบ้างแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับก็ อ่า คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะว่าเป็นพิมพ์ที่ปลุกเสกนานที่สุดก็ ก็เกือบจะใช่แต่ก็ยังไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆนานที่สุดกว่านั้นจะเป็นพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโตองค์ใหญ่ๆนะครับที่เป็น ที่เป็น พิมพ์ข้างเม็ดนะครับ ประคำรอบก็ได้ครับแล้วแต่คนเรียกนะครับที่เป็นองค์ใหญ่ๆด้านหลังเป็นยันเนาะ แต่ว่า อันเนี้ยก็จะปลุกเสก อ่าอะไรครับเหมือนกับ น้อยลงมานิดหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับผมก็เลยบอกว่าพอดี มีโอกาสนะครับได้ มา อีกสององค์นะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กพอดีเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นแบบ กล่องเดิมๆเลยนะของรุ่นนะครับ <coughs> นี่คือไปตามตื้อมานะครับกว่าจะได้มานะครับก็ คุยกันกว่าจะลงตัวนะครับ <laughs> ก็ใช้เวลานานโขอยู่นะครับนี่กล่องเดิมๆเลย นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมีสองพิมพ์มีสองขนาดนะพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะเดี๋ยว ผมอาจจะแทรกรูป ใบฝอยให้ดูนะครับของวัดว่าเออจริงๆเนี่ยมีสองพิมพ์นะครับแล้วก็ จะมาพร้อมๆกับ ในใบฝอยนะครับก็จะมาคู่กับพิมพ์ นางสามเหลี่ยมนะครับหรือนางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไม่ใช่พิมพ์นางพญานะที่เป็นพิมพ์ อ่าเรียกอะไรครับเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมแล้วฝังตะกรุดสองดอกแล้วก็ข้างในเป็นพิมพ์พระสมเด็จเลยนะครับไม่ใช่เป็นพิมพ์นางพญาเนาะอันนั้นน่ะ จะมาแบบกล่องแบบเดียวกันนะครับแล้วส่วนใหญ่ถ้าบ้านไหนมีพิมพ์ฉัตรมงคลนี่ก็จะมีพิมพ์สามเหลี่ยมนั้นด้วยนะครับถ้าใครไปบุกบ้านไหนแล้วเจอ พิมพ์เนี้ยก็ถามหาพิมพ์สามเหลี่ยมด้วยลองถามดูครับน่าจะมีน่าจะมีแหละแหละส่วนใหญ่ผมจะเจอพร้อมๆกันแหละ ทีนี้พอมาสององค์นี้ผมจะ ทำคลิปยังไงดีล่ะ <laughs> ให้ดูทีละองค์มา คลิปก็อาจจะยาวหน่อยเนาะเพื่อนๆคงไม่ว่ากันนะเพราะว่าไงผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งในที่หลายๆคนปรารถนานะครับอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่กล่องกันก่อนดีกว่าเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ กล่องเนี่ย จะเป็นปั๊มนูนนะครับ นี่ แบบเท่มากเลยปั๊มนูนแต่เป็นปั๊มนูนด้านบนนะ เวลาวางซ้อนกันก็จะแบบวางไม่ได้นะครับ เพราะว่า มีความนูนของกล่องอยู่ ผมขออนุญาตเปิดฝาแล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวเขย่าไปเขย่ามาแล้วพระชน แตก <laughs> ชึบ ลบก่อน นะครับ นี่ครับกล่องเป็นนูนอย่างนี้นะ แต่ด้านในเรียบนะ นี่เรียบเลย นี่นี่เรียบ แต่ข้างนอกเนี่ยขรุขระนี่ นะครับ เขียนว่าหลวงปู่นาคคณะหนึ่งกุฏิริมแม่น้ำนะครับ วัดระฆังโฆสิตาราม นี่แบบนี้เลยนะครับ เป็นกล่องเปิดแบบเหมือนกล่องเค้กสมัยก่อนนะครับ เปิดอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูพิมพ์ใหญ่กันก่อนแล้วกันดีกว่านะครับ โอ้ใช่ใช่ที่ทุกคนชอบถามกัน อันนี้แบบ พระเดิมๆนอนกล่องเลยนะ ฟึบ วัดขนาดให้ดูใช่ <laughs> พอมีอย่างนี้ทุกคนจะชอบแบบว่าวัดขนาดให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อย คือ <laughs> ต้องบอกจริงๆว่าผมก็ไม่ค่อยได้แบบสนใจว่า เอ๊ะ ต้องขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะว่าพระท่านทำมือนะครับ แล้วก็ แถมตัดขอบก็ตัดขอบด้วยมืออีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย ขนาดก็ต้อง error เนี่ยก็เป็นธรรมดานะครับ หมายถึงว่าขนาดอาจจะแต่ละองค์ไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็ถ้า เป็นความประสงค์ของ ทุกๆท่านผมก็ยินดีครับ ยินดีที่จะวัดให้นะครับ ขอไม้บรรทัดก่อน นะครับ เราเริ่มจากพิมพ์ใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ ชุบ พิมพ์ใหญ่อยู่ที่ ประมาณ สี่จุด เจ็ด เซนนะครับ สี่จุดเจ็ด เซน ความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เซนนะครับ อันนี้ก็จะใหญ่กว่าสมเด็จทั่วไปนิดนึงนะครับ ทีนี้พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กนะ พิมพ์เล็กจะอยู่ที่ สามจุด เจ็ด เซน ประมาณนั้นนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับ อ่า จบไปสำหรับ การวัดขนาดนะครับ ทีนี้มาดูที่องค์พระ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเดี๋ยว ไม่ใช่อะไรครับพระเดิมๆแต่โดนมือปัดตกนี่ก็ไม่ไหวนะครับ นี่ครับวันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ วิธีการดูก็ตามที่เคยบอกไปแล้วนะครับอันนี้มีตายางเดิมๆมาด้วยนะ พิมพ์นี้เนี่ยตามประวัติบอกชัดเจนว่ามีการอ่าเขาเรียกนะครับจะมีโรย ผงทองนะครับโรยไม่ใช่คำว่าใช้คำว่าผงไม่ได้ครับโรยตะไบทองคำนะครับซึ่งเป็นทองคำนี่คืออะไรคือตะกรุดทองคำที่หลวงปู่นาคท่านจารนะครับแล้วท่านก็ ตะไบโรยเอาไว้นะครับคือถ้าไม่เห็นด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นอยู่ด้านหลังนะครับยังไงก็ต้องเห็นอยู่นะครับ เนี่ยจริงๆนี่ก็เห็นอยู่เห็นไหมครับ คือบางองค์อ่ะไม่ได้อยู่ด้านหน้าก็มีนะแบบแต่ว่าไปอยู่ข้างหลังนะครับแต่ยังไงก็ต้องมีนะครับอยู่นี่ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นการตะไบจริงๆนะคือ จะเป็นแบบ เหมือนเป็นแผ่นๆไม่ได้เป็นเม็ดๆนะนะครับ เป็นแผ่นๆแบนๆนะครับ ของปลอมมีแล้วนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วซึ่งเป็นคลิปที่แบบคนดูเยอะมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ ในคลิปนั้นก็จะเห็นว่า ของปลอมเนี่ยเป็นไม่ใช่เป็นทองคำอย่างนี้นะครับนี่คือเป็นทองคำแท้ๆเลยนะ ของปลอมมันจะเป็นเขาเรียกอะไรครับ เหมือนเป็นทองเหลืองมั้งเพราะว่า พอเขาโดน อากาศโดนน้ำอ่ะเขากลายเป็นว่าออกมาอมเขียวๆเหมือนแบบ เหมือนทองสนิมทองเหลืองทองแดงนะครับอมเขียวๆอย่างนี้ไปเลยครับ เนี่ยของแท้จะเป็นทองคำนะครับ ทองคำแท้ๆเลย นะครับแล้วก็อันที่สองก็คือเนื่องจากเป็นพระที่สร้างยุคปีสองสี่เก้าห้าจนถึงสองพันห้าร้อยแถวๆนั้นนะครับ เป็นยุค อ่าสองสี่เก้าแล้วนะครับ สองสี่เก้า เอ็กซ์ นะครับก็คือ พระก็จะมีการเคลือบ แว็กซ์นะครับ นี่ครับตรงตามโซ่ทุกอย่างองค์นี้นี่ สุดยอดดูง่ายนะครับแว็กก็จะเป็นสีนี้ครับ ดูเหมือนเปียกๆฉ่ำๆนะครับแต่จริงๆแห้งไปแล้วนะครับแล้วพระก็จะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยครับคือ ถ้าใครดู คลิปอื่นของผมนะครับหรือว่าลองกลับไปย้อนดูอีกทีก็ได้ครับก็จะเป็น เนี่ยครับเนื้อก็จะเป็นเนื้อร่วนๆอย่างเงี้ยครับแต่คือพระจริงๆก็ไม่ได้ร่วนนะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระในยุคปีสองสี่เก้ากว่าของ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับนี่ครับด้านหลัง เข้มจัดจี๊ดมากเลยนะตรงนี้ ดูดิ เข้มจริงสวยจริงๆนะครับนี่คือ เอามาดูตายางก่อนก็ได้ครับนี่ตายางสี นี่นะครับ จดจำสีไว้นะครับ ก็ คือสีนี่หมายถึงว่าถ้าเป็นสี แดงก็จะแดงประมาณนี้นะครับถ้าเป็นสีอื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่องให้ดูทั้งหมดนะครับ เนื้อด้านหลังนะครับ อันนี้เห็นไหมครับด้านหลังก็จะมีตะไบทองเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมครับเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยครับ นี่นะให้ดูชัดๆนะ ชัดๆดูนานๆไปเลยนะครับ ดีองค์นี้ด้านหน้าเนี่ยมีการเคลือบ แว็กอยู่ค่อนข้างเยอะก็เลย จะมองเห็นไม่ชัดนะครับแต่อันนี้เห็นชัดอยู่ แล้วในเนื้อก็จะมีเนี่ยครับก็จะมี เม็ดขาวๆแล้วก็เม็ด ซึ่งเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยเชื่อว่าเป็นผงเก่าวัดระฆังนะครับอยู่นี่นะครับแล้วก็จะมีเม็ด ดำๆเทาๆเนี่ยก็เชื่อว่าเป็น ผงปิลันนะครับ นี่ครับขาวๆอย่างนี้นะ อยู่นะครับ แล้วก็จะมีแว็กซ์เคลือบอยู่ทั้งองค์นะครับ ด้านหลังค่อนข้างเรียบนะครับแล้วก็จะมีรอยปาดแต่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่องค์นะครับไม่ไม่แน่นอนนะครับ อันนี้องค์นี้มีเสน่ห์นะครับคือมีตะไบทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างครับ ด้านข้างของปีนี้ก็แน่นอนครับก็จะมีปรากฏเป็นครีบเล็กๆนะครับอยู่ตรงด้านท้ายครับครีบเล็กๆเนี่ยคือไม่ได้ยื่นมาเท่ากับ หลวงปู่หินนะครับ จะเป็นครีบบางๆเลย นิดเดียวนะครับส่วนอื่นก็จะค่อนข้างเรียบ นะครับ ส่วนพิมพ์ทรงขนาดอะไรนี้ก็ได้วัดไปแล้วนะครับนี่ก็ จบเรื่องพิมพ์ใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูพิมพ์เล็กบ้างนะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นพระที่แบบสภาพแบบนอนกล่องจริงๆนะคือแบบว่า เอ่อ เดิมๆมาเลยนะครับผมก็เลย เวลาจับผมก็จะเกร็งๆนิดนึงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าผมนี่สายอนุรักษ์จริงๆผมก็เลย ค่อนข้างจะถนอมพระหน่อยนะครับนี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ขนาดก็ได้พูดไปแล้วนะครับ องค์นี้เนื้อจะขาวกว่าหน่อยนะ นี่เดิมๆเลยรอยแบบกระแจะแบบแยะๆยังมีอยู่นะครับ ปั๊มชัด มากนะครับองค์นี้ สดๆเลย นะครับองค์นี้ด้านหน้านี่โรยตะไบทองแบบอือหือ เขาใช้ว่าอือหือเลยนะครับนี่เป็นพิมพ์เล็กที่สวยที่สุดเท่าที่ผมได้เคย ครอบครองมานะครับ นี่ครับ ดูตะไบแบบไม่ยั้งนะครับนี่ องค์นี้นี่โรยแบบ ดูเดือดมาก <laughs> นี่นะครับ ตะไบทองหนักจริงตรงนี้ อันนี้ตรงตามประวัติการสร้างของ ใบฝอยของวัดระฆังเลยนะครับ นี่ด้านหลังตราหลวงปู่นาคนะครับจดจำสีแล้วก็ลักษณะ ของตายางไว้นะครับ ที่มาดูเนื้อกันดีกว่าครับเนื้อก็จะต้องมีเม็ดขาวและเม็ดดำนี่นะครับ เม็ดเทาๆดำๆกระจายอยู่นะครับเม็ดขาวๆนี่ก็สมเด็จ โอ้นี้นี่มีเม็ดขาวๆกระจายโอ้ยเบลเลอร์เลย <laughs> ใคร เล่นสายของปู่นาควัดระฆังนะใครที่มาดูใหม่ไม่ต้องตกใจนะว่าผมมันจะร้องอะไรขนาดนั้นนะครับคือ เม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยหายากครับ อ้าวนี่มีตะไบทองเลยมาด้านหลังด้วยนะครับ ถือว่าครบเครื่องนะครับตายางชัดนะครับมีกระแจะกระแจะเดิมๆอยู่ ครบสูตรนะครับองค์นี้โอ้โหนี่เม็ดกระจายแบบเยอะมากเลยนะ องค์นี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ จริงๆนะ จีดเลย หน้าเลี่ยมใช้มากครับองค์นี้ นี่คือ ที่สุดของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับจะเรียกว่าที่สุดของสายนี้ไหม ก็ ไม่เชิงนะครับแต่ก็ แต่ก็เป็นพระที่หายากแล้วกันเนาะของสาย นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ก็ มีหลายคนถามว่าผมมีออกมีแบ่งไหมพิมพ์นั้นพิมพ์นี้อะไรเงี้ยต้องบอกจริงๆว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกแบ่งปันนะเพราะว่า มี พี่ท่านหนึ่งนะครับยืมพระผมไปอยู่นะครับนะปัจจุบันนี้นะครับก็ ยังไม่ได้คืนมานะครับก็ เลยยังไม่ได้จัดสรร ให้ดีๆว่าเออมีพิมพ์ไหนเยอะพิมพ์ไหนน้อยจะแบ่งปันอะไรยังไงได้นะครับตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ออก ไม่ได้แบ่งให้บูชานะครับก็ อดทนรอกันนิดนึงนะครับก่อนที่ หรือว่าจริงๆจะเอาความรู้ที่ได้จากผมไปหรือว่าดูองค์ครูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปเช่าเองก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้คือ แล้วแต่ใครชอบเลยนะผมก็สายอนุรักษ์เหมือนกันบางทีบางจังหวะบางองค์หายากผมก็แอบแบบหวงเหมือนกันนะก็ต้อง ขอความเห็นใจพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ ควรพี่ๆทุกท่านแบบว่า เห็นใจน้องด้วยเถอะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ยังเป็นแบบนักสะสมนะครับเราศึกษาไปร่วมกันดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมบูบางอ้อขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับหากท่านใดชอบใจเนี่ยก็รบกวนกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าหากว่าผมเจอพระไหนน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมสารพัดผมบูบางอ้อขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ